สถานการณ์ก็คงคล้ายกับที่ท่านได้กราบเรียนท่านนายกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงอยู่ในสภาพที่ดูแลประชาชนที่ประเมินพื้นที่ แล้วนี่ก็เปิดสวนสาธารณะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ตอนนี้สี่ ห้าสวนนะครับ ก็มีสวนลุม สวนเบญจสิริ เบญจกิติ สวนจตุจักร แล้วก็สวนศูนย์กีฬาทุ่งครุ เผื่อเขาจะอยากไปพักถอจากมสท เดี๋ยวคงจะมีทีมวิศวกรมาประจำอยู่เลย ตอนนี้เราเปิดไอ้แอปพลิเคชัน Happy Fondue ให้คนแจ้งมาและให้ถ่ายรูปมาเลย ห้าร้อยสิบสามราย ก็คือคนก็ใช้โปรแกรมเนี้ยช่วยถ่ายรูปมา มันก็มีทั้งที่น่ากลัวแล้วก็มีที่ไม่น่ากลัว ไอ้ตรงไอ้คอนโดตรงไหนนะ ลาดพร้าวใช่ไหม อันนั้นก็ดูเสียหายแต่ยังไม่พังแต่ว่าดูเสามันเรือให้ขยายเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะเรือลุงถั่วกับเรือด่วนเจ้าพระยา แต่อาจารย์ต้องขอตำรวจช่วยลงพื้นที่หน่อย ตอนนี้เพราะว่าแล้วก็ต้องสองเรื่องนะ น่าจะดีขึ้น แล้วก็คนก็ยังคงกังวลอยู่
ค่ะ
เราก็เลยมีที่ให้เขาไปพักก่อน แล้วก็เรื่องการเดินทาง นี้ยังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราจัดรถช่วยเนี่ยมันอาจจะยังไม่บรรเทาเพราะว่ารถมันติด รถมันเข้าไปก็ใช่ครับต้องทยอยออก
ค่ะ ทางออกนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีทางทหารที่จะดูเรื่องรถ เพื่อจะไปรับคนที่แออัดมากๆอยู่ตอนนี้ต้องประสานทางพี่น้องประชาชนว่า
ครับ แฮปปี้ฟองดู
แท็ฟฟี่ฟองดู
ครับ
นะคะท่านผู้ว่าได้ได้ประสานไว้ที่ Facebook หรืออะไรไหมที่เข้าไปดูได้ว่า
ผมผมแจ้งแล้วครับ แล้วก็คน
ใน Facebook ของกทม
ครับ
นะคะ
แล้วถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ไม่ถนัดก็ใช้หนึ่งห้าห้าครับเรามี
โอเค หนึ่งห้าห้าห้านะคะ
แต่เราขึ้นให้ท่านลองท่านดูหน่อย
โอเคเพื่อจะได้เผื่อประชาชนได้ติดต่อได้ว่า
ไอ้ Facebook อะ ว่าน่าน่ากลัวไหมอะไรเงี้ยครับ
ว่าน่ากลัวไหมสามารถเข้าไปได้ไหมแต่จริงๆแล้วเอ่อก็เพราะว่าก็จะไม่มีการแผ่นดินไหว แรงเท่าเดิมแล้วนะคะ
ท่านสามารถระดมวิศวกรที่ปรึกษาเข้ามา ก็จะทำให้เราเข้าไปช่วย เอ๊ะได้ไหมสานนท์ กำลังขึ้นอยู่ครับ
ใช่
ครับครับ เดี๋ยวจากผมคิดว่าเราเต็มที่ฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะคือคนที่อยู่หน้างานคงรู้
ก็ตามที่มันทำให้สเวย์ออกมา การสัญจรที่ว่านี้และรวมถึงบ้านคน ก็อาจจะมีปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นเห็นว่าพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงก็จะพยายามจะ
ครับครับ
correct
รอยร้าวอาคารใช่ไหมสานนท์ เนี่ยแล้วก็มีจุดที่เกิดคนแจ้งเข้ามานะมีกี่อ่ะอธิบายสานนท์อธิบายหน่อย
ในการดูอาคารทั้งหมดครับ
แล้วมี location เลยฮะก็สามารถส่ง list ครับ
ที่ลาดพร้าวเหรอครับท่านผู้ว่า
อันนี้ที่ไหนลองดู location หน่อย เนี่ยผมก็ช่วยมากเลยเทคโนโลยี รู้เลยลงได้ตรงจุดเลยครับแล้วก็ แต่
ถูกไหมคะ
แต่เดี๋ยววิ่งต่อคืนนี้ต้องอยู่ตลอดนะเดี๋ยวคืนนี้ต้องลุย
ค่ะค่ะคือ standby
สกรีนแบ่งสีกดไม่ได้แล้ว ครับแล้วก็เรื่องวิศวกรที่จะมาช่วยกัน ตรวจหาช่างโยธาที่พอมีความรู้มาทำ
กรมโยธาและ standby หมดแล้ว แล้วก็
ครับ
แต่ว่าตอนตอนนี้เมื่อกี้คุยกับทางผบตรนะคะบอกว่าเรื่องเส้นทางนี่เริ่มเริ่มสางออกได้เยอะขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าขอเวลาอีกแป๊บ
เราก็บอกเลยว่า สวนสาธารณะเปิดทั้งคืนนะใครจะมานั่งเล่นก่อนกางเต็นท์นอนก็ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ตอนนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้สื่อสารว่าเปิด
ครับ ห้าสวนก็มีสวนเบญจสิริเบญจกิติสวนลุมสวนจตุจักรแล้วก็สวนศูนย์กีฬาทุ่งครุ
เลยประสานให้ท่านปลัดแล้วว่าจะมาถึงพรุ่งนี้ประมาณห้าทุ่ม